โยและนี่คือเสียงเด็กว่าตอนนี้พีเจอยู่กับเลออน
ยินดีต้อนรับสู่รายการเจเล่ อะไร อี พี ไหน
จะไม่ได้จริงๆเฮ้ยแต่ว่าคือตอนแรกว่าจะไป
แป๊บนึงไม่ไม่ต้องเปิดคลิปทุเรียนแบบคือ
ไปกินทุเรียนเลยดีกว่า
คือทนไม่ไหวเลยอะ
นะเออ
มองมาตั้งแต่เมื่อกี้
นะ
นี่
เอาแบบนิ่มครับแต่ว่าไม่เละครับ
แบบนิ่ม
นิ่มแต่ไม่เละ
แบบนิ่ม
โอ้โห
นี่แบบนิ่ม
คือตอนแรกว่าจะไปกิน
อันนี้แบบเละ
หมูกระทะก่อนแต่ว่า
<laughs> อันนี้แบบนิ่มอันนี้แบบเละ
อะไรอ่ะ เฮ้ยตอนแรกว่าจะไปกินกินหมูกระทะก่อนแต่ว่าเออเจอทุเรียนแล้วมันไม่ไหวเนี่ยอยากกินอะไรวะ
อะไรทำไมเล็กจังอ่ะ
เอา
เอาบึ้มบึ้มเลยดีโห
ใจเย็นใจเย็นไอ้หนู
อันนี้ฮะ
ได้เอาสองอันครับสแกนจ่ายครับ
ปะปะ
เรียบร้อยครับ
ลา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 
โอเคครับ เฮ้ยเราไปตั้งตรงนั้นเนี่ย นี่ไม่มีใครนะ
ทำอะไรทำจะกินทุเรียน
มา หรอ
ก็สิ่งแรกของวันนี้นะครับทุเรียน
หมดแล้วค่ะ อุ้ยอยากกินมานายหวานมาก
แกดิ โหกินน่ะ อืม
หวาน
อุ้ย อันนี้ดีมากเลยอ่ะ โอ้ อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก
ติดอันดับเลยอ่ะ
หุยเลิศมากเลยอ่ะ
ให้เลยอ่ะ
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
ทุกคนครับ
ให้เลย อือหือ ชอบแบบนี้มากเลยแบบ นิ่มแต่ไม่เละ
เชื่อป่ะแต่ก่อนไม่ชอบกินทุเรียนเลยอ่ะ
หรอแล้วกิน
แบบไม่เลยแล้วอยู่ดีมันก็มีจุดหนึ่งที่แบบว่าลองรู้นะว่าเราไม่ชอบแต่พอกัดไปแล้วชอบ
แล้วเคยกินป่ะก่อนนั้น
ไม่เคย เคยลองแต่ไม่เคยชอบเลย
โอ้โคตรดีอ่ะ
อืม เราเราเดินไปด้วยกินไปด้วยป่ะหรืออุ้ยหมดแล้วเหรอ
โอ้ยอร่อยมาก
พี่เจกินหมดแล้วอ่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะมากระเป๋ามา
ไม่เอาเจอ
ลงรถลงรถ
ไปไหนเนาะ
ลงรถ
ชาไทยหนึ่ง
อ๋อมันคือมัสเมลโล่เหรอครับ
อุ้ย อุ้ยขอโทษ อุ้ยน้องตากแดด
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ไม่รอเลยอ่ะ
กินไงกินน่ารัก
เอ้ย ทำไมไม่ติดบังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไป ไปต่อนะฮะ ก็อย่างเงี้ยพ่อเคยทำให้เราแบบเบงมาร์ชเมลโล่กินกับพ่อเลย
เคยที่ขอนแก่นใช่ปะคือพื้นที่ส่วนของบ้านมันเยอะเราชอบตั้งแคมป์ไฟกันทำบาร์บีคิวอะไรเงี้ยบางทีก็ก่อไฟแบบ
อ่า
ไฟลุกเสือซูรูอ่ะ
อืมอืมเคยเนาะ
เหมือนประถมอ่ะแล้วก็ก่อไฟใหญ่เลยแล้วก็เอามาร์ชเมลโล่มาปิ้งกันกับเพื่อน
เคยอยากโกแบบ กางเต็นท์แล้วก็ไปอันนี้เหมือนกันนอนเต็นท์ที่สวนตัวเองอะไรเงี้ยแต่แม่ไม่ให้
อืม ทำไมอ่ะ
ก็แปลกวะ นอนที่สวนอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ
แม่อาจจะไม่อยากให้แบบ adventure มาก
เป็น feel ไปเที่ยวต่างจังหวัดแต่ว่าอยู่หน้าบ้าน
อยู่ในบ้าน
อุ้ยอร่อยมากเลยปกติทำคุกกี้กินเองที่บ้านด้วยแบบ homemade อะ
แบบ
soft cookie อะ นี่นะครับไส้ไก่ของมนภูมิไส้ไก่หลากสี ของคุณมน
เฮ้ยแล้วเคยมาเยาวราชบ่อยปะ
ช่วงแรกที่มากรุงเทพ
เหรอ
ที่แบบว่ายังไม่ได้อยู่ที่เนี่ยแบบเวลามากรุงเทพกับพ่อแม่ก็คือแวะ
ก็ชอบมาเยาวราชปะ
เยาวราชทุกรอบแต่ไม่ค่อยกินนะอาหารจีนพ่อไม่ค่อยชอบ
หรอพ่อไม่ชอบอาหารจีนเหรอ
อืม
แต่ว่าเยาวราชเคยมากินอาหารจีนอยู่แบบร้านอาหารจีนรอบเดียวเอง
แบบกินไม่เป็นอ่ะ จริงเหรอ
เออแต่มากินคนเดียวนะ
ฮะ
เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
ก็ตอนนั้นเหมือนแบบ ย้ายมาใหม่ๆแล้วก็อยากแบบเปิดโลกเลยเหมือนเด็กเห่อะที่แบบมากรุงเทพอะไรเงี้ยถึงร้านเท็กซัสซุกี้แล้วบรรยากาศมันแบบบรรยากาศคิดถึงอากงมากเลยมันจีนเหรอจีน
ชื่อร้านชื่ออะไรนะ
เท็กซัสซุกี้
ขอโทษที่ไม่มีอากง
เอ้ยแต่ว่าทันเจอแบบปู่อะไรอย่างเงี้ยปะปู่
ท่านเจอยากแต่ว่าปู่เสียก่อน
อืม
เสียดายมากนะเขาน่าจะแบบเปสะบัด พอเราให้ฟังว่าถ้าทันปู่นะคือปู่เปสะบัดร้อยเปอร์เซ็นต์
หรอทำไมปู่แบบสายเปย์เหรอ
เพราะว่าปู่อยากมีหลานหลานชายตั้งนานแล้วอะ คือตั้งตารอมีหลานอะ
ผู้หญิง ไม่เป็นไร
อีกนิดเดียวเอง
ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่เปย์แทน
ไม่
อ่า
ไม่มีใครมี
เปย์อยู่โอ้โห ถูกต้องมาก
อุ้ย
ขนาดแค่เมนูยังแบบ จริงจริงเชื่อป่ะถ้าเป็นตอนเด็กอ่ะไม่กินแน่นอนอ่ะไม่กินแล้วจะไปเล่นเคยเล่นแบบบ้านบอลเลยป่ะ
เล่นเวอร์ถ้าเป็นร้านอาหารหรือว่าอะไรนะห้างที่มันเป็นแบบ
เออ เป็นอย่างนั้นอ่ะโอ้โหแล้วมันก็เล่นสะบัดเหมือนกันแต่เคยกินแบบอย่างเงี้ยป่ะร้านจีนเลย
ไม่เคยเคยกินแต่แบบสุกี้แบบปกติอะจริงๆเคยมาเยาวราชกับพี่ก้องแล้วเราก็นั่งกินอาหาร
อืม
street food ร้านนึงมันเป็นร้านอาหารจีนเว้ยแต่ว่าอยู่ข้างถนนเลยแล้วเป็นผัดพริกเผาหอยลาย
หอยลายผัดพริกเผา
อันนั้นคือที่สุดในชีวิตเลยอะ คือให้เลยอะ
เฮ้ยมาแล้ว นี่นะฮะเป็ด อบน้ำผึ้งแล้วก็ คะน้าผัดน้ำมันหอยแล้วก็ สุกี้หลายถาดอยู่ที่เราสั่งกัน โฟกัสให้หน่อยสินี่แหละ อื้อหือน่ากินมากเดี๋ยวลงหม้อก่อน
เฮ้ยพี่เจเป็นไรอ่ะ
มาชิมเป็ดเลยไหม เฮ้ยลืมหาข้าวผัดฮ่องกง
อุ้ยข้าวผัดเลิศนะเว้ย ไม่ถ่ายแล้ว
นี่นะข้าวผัดฮ่องกงเป็นแบบ ข้าวผัดกุนเชียงอ่ะ
นี่
อืม
โห
ข้าวผัดมันเป็นข้าวผัดเด็กมากเลย
อืมข้าวผัดเด็ก
ข้าวผัดแบบข้าวผัดกุนเชียงอ่ะเหมือนแม่ทำอะ
ไม่ให้นะ
ตอนเด็กชอบกินแบบข้าวกับกุนเชียงมากเลยปั่นจักรยานแบบจักรยานเด็กสามล้อหน้าบ้านแล้วก็ปั่นไปให้แม่ป้อนข้าวไปโคตรฟินเลย
เนอะ เห็นมากแบบหน้าหน้ารั้วบ้านอะไรอย่างงี้ป่ะ
จริงเออน่า อืม
อืมอะไร
อย่างนั้นเลยอ่ะ
พอมานั่งคิดก็แบบแอบเศร้า
ทำไม
อยากย้อนกลับไปเป็นเด็กที่แบบตีแบดกับพ่อหน้าบ้าน พ่อทำสปาเกตตี้ข้างในแม่ทำสปาเกตตี้ข้างในแล้วแบบก็เรียกมากินข้าวแล้วก็วิ่งเข้าไป
อืม
เราออกมาเล่นต่อแบบหน้ารั้วบ้านอ่ะมันไม่ต้องคิดอะไรอะในชีวิตอ่ะ
อืมแต่ก็คนละแบบปะชอบทำงานปะ
ตอนแรกชอบมาก ที่แบบ TikTok รับงาน
อ๋อตอน
TikTok สามปีก่อนหนุกมากชอบเวอร์แต่ตอนนี้มันคนละแบบแล้วอะนี่มันเป็นอาชีพหลักแล้วอะ
เออ
แต่มันได้ฝืนตัวเองนะชอบ
แต่ช่วงทุกวันเหมือนช่วงโปรโมทอะมันเหนื่อยนะแต่มันมันมากเลยแบบ
อ๋อช่วงซ้อม fan meet เป็นช่วงที่แบบไม่ค่อยชอบตัวเองเท่าไหร่เลยที่ต้องตื่นจากเสียงนาฬิกาปลุกแล้วก็ต้องบังคับตัวเองไปอาบน้ำไม่งั้น ไปซ้อมไม่ทัน
อืม
มันอยากเหม็ดอยากนอนต่อแต่มันไม่ได้แล้วเป็นงี้ทุกวันตื่นเช้าทุกวันเราต้องบังคับตัวเองอาบน้ำห้าม late เราคือมี train ด้วยไง
ทำสองอย่าง
พอมันแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ยบางวันที่ train แล้ววันต่อมาเราต้องไปซ้อมตอนเช้าสิบโมงอะไรเงี้ย
อืม
มันอยากจะนอนครบแปดชั่วโมงไว้แต่มันทำไม่ได้
แต่ทำสองอย่างเลยละ
อืม
มันหนัก
แต่ว่าผ่านมาได้รู้สึกดีมาก
ครั้งหนึ่งอะเนาะ
แต่ว่าภูมิใจนะมันแบบเฮ้ยจะได้เล่าให้ลูกหลานฟัง
ยอดมนุษย์เกินอะ
สุดท้ายสิ่งที่เราเลือกก็คืองานที่เรารักอะอะไรปะ
อย่างพ่อหนักๆผ่านมาคิดถึงบรรยากาศเก่าๆอะไร
เก็ต
จริง
อันนี้อารมณ์เดียวกันกับตอนถ่ายเจอบอยซีซั่นหนึ่งเสร็จอะ
ช่วงถ่ายรู้สึกเหนื่อยจังเลยไม่ได้ถ่ายคิดถึงเลย
อืมเข้าใจ
อยากแบบอยากกลับไปออกกองอยากแสดงอยากเล่น
แต่คิดถึงทีมงานเนาะเหมือนครอบครัวเลยอะ
โอ้ยแต่วันแฟนมีตนั่นคือฟินมากเลยนะแบบ
ฟินมากร้องไห้ช่ำเลยอะ
เออคือพี่ๆเหมือนแบบภูมิใจในตัวพวกเรามากอะ
อืม
คือพี่ๆเหมือนแบบปั้นมากับมือทุกคนอะไรเงี้ยแบบร้องไห้ทุกคนเลยคือวันนั้นคือแฟนมีตเราผมไม่ร้องไห้เลยผมอยากปลอบพี่ๆมากแบบพี่ๆแบบพอเราลงจากเวทีปุ๊บแล้วเราเข้าหลังเวทีอะไรเงี้ย พี่ๆยืนเรียงกันสองแถวแล้วก็ตบมือให้พวกเรา
เออตบมือแล้วกรีดออน
แล้วก็แล้วก็กรี๊ดแล้วก็ร้องไห้กันแบบโอ้โหแบบคือเอ็นดูพี่ๆมากอยากโอ๋เลยอะรักพี่ๆทุกคนนะครับ
นุ้ยหมูโตกอ่ะ
เนาะ แต่วันบนเวทีร้องไห้ช็อตไหน
ที่น้ำตาแตกจริงๆคือโชว์เดี่ยวนั่นแหละ
เฮ้ยแต่วันโชว์จริงมันสมบูรณ์สุดเลยนะเว้ยเป็นโชว์
ใช่วันโชว์จริงแบบทุกอย่างลื่นไหลมากจนตอนอยู่บนเวทียังงงอะว่าอันนี้เกิดขึ้นได้ไงวะ แล้วทุกอย่างก็ไหล
เลื่อนไหลแบบยังไง
improvise ลืมเปิดกระดุมอ้าวพลาดไม่เป็นไรพอเดินไป main stage ก็แบบนึกขึ้นได้ก็กลายเป็นว่า scene ใหญ่กว่าเดิมอะไรเงี้ย
ก็ เออก็เปิดกระดุมตรงนั้นเนี่ย
ก็เลยดีไปเลยแล้วพอลงมาก็คือร้องไห้ใส่พี่ปอเลยแบบว่า ทำได้แล้วอะ
เฮ้ยร้องไห้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ
นี่ ใช่น้ำตามันแตกแต่ว่าพยายามคือร้องไห้แบบแบบเดียวเพราะว่ามันต้องขึ้นต่ออ๋อ
รันต่อไม่จริงเพราะว่าวันนั้นนะโชว์มึงเป็นโชว์ที่สมบูรณ์ที่สุดเลยเว้ย แบบ เป๊ะสุดๆเป๊ะทุกอย่างจริงของกูยังเป่าซักวุดเลย
ไม่เป็นไรนี่นี่ช่วยแล้วปิดหูนี่เป่าอะไรอ่ะนี่มันเป็นบท
เออ อืม
จริงๆมันเป็นบททุกคนคือตั้งใจเพี้ยนเพราะว่า ในเรื่องบ้าบิ่นก็ไม่ได้แบบ perfect ขนาดนั้นไง ออกมาก็เลยต้องแบบมีหลุดบ้าง
โชว์มึงดีสุดเหรอ
บ้า
ใช่เลยอ่ะ
อันนี้ดีสุดเลิกกัก
อันนั้นก็จึง
โดยเฉพาะเวอร์ชัน original ให้เลย
ทุกคนกรี๊ดแบบสะใจอ่ะ
เคยบอกอย่างว่ามีชื่อจีน
ชื่อว่า
หยงเจียงหยงเจียงมันมาจากเลออนเซ็กหยงเจียงเลออน เลออนยง ยงจริงๆนะเนี่ยอาม่าตั้งให้จริงๆมีอาม่านะแต่ว่าไม่ใช่อาม่าแท้อาม่าที่แบบว่าเลี้ยงเลี้ยงแม่มา แล้วก็เพิ่งเจอครั้งแรกเมื่อสองปีที่แล้วหรือสามปีที่แล้ว
อันนี้พูดจริงปะเนี่ย
พูดจริง
แปลว่าอะไรหยงเจียง
แปลว่าสายน้ำที่ไม่มีวันหยุด
คนจีนชอบแบบความหมายเวอร์ๆอะไรเงี้ย
ไม่ว่าความหมายสวยงามนะชอบ
ก็เวอร์ๆอย่างเงี้ย
ฮะ
อันนี้ถือว่า
เวอร์นี่ negative หรือ positive วะ
positive คนจีนชอบตั้งอย่างงี้แบบ หนึ่งในใต้ล่า
แล้วมีชื่อจีนไหมเอ้ยต้องมีชื่อจีนดิ
ไม่มี
อ๋อ ฝรั่งมีชื่อจีน
มีแต่ที่ครูที่โรงเรียนตั้งให้ผมเรียนศิลป์จีนนะเมื่อก่อนอ่ะ
ใช่ไหม
ชื่อจังเจิ้นทาว
ฮะ จังอะไรนะ
จังเจิ้นทาว
จังเจิ้นทาวแปล
ซึ่ง ไม่รู้เหมือนกันความหมาย
เอ้า
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ครูตั้งให้โอ้ยลุงนี้ตอนนั้นนี่น่าตั้งใจเรียนภาษาจีนเอาจริงปะ
แล้วทำไมเรียนศิลป์จีน
มันง่ายสุด
เราพูดได้ปะ
ไม่ได้
อ่ะ
ไม่คือผมอะคือโรงเรียนผมอะจะมีศิลป์จีนสองห้อง คือจะมีห้องเก่งไปเลยกับห้องที่เรียนไปแล้วไม่ได้เลย
ซึ่งพี่เจอยู่ห้องสอง
ใช่
<laughs>
คือห้องสองอะจะเป็นเด็กที่แบบ เด็กไม่เรียนอะจะไปรวมกัน
อ๋อ
อืมเด็กไม่เรียนจะไปรวมกัน
แล้วเขาแยกจากอะไร
คะแนนด้วยแล้วก็ให้เลือกด้วย
อ๋อแล้วอันนี้คืออะไรพาไปอยู่ห้องสอง
ห้อง เพื่อนอยู่
คะแนนหรือว่า
เพื่อน
อ๋อเพื่อนลากไป
ไม่เอาตัวเองไปอยู่กับเพื่อน
อ๋อโอเค
แล้วคะแนนนั่นแหละ แม่สอนตลอดว่าไม่เรียนก็ได้แต่ว่าเอาให้มันแบบรอดก็พอเนี่ย ไม่ต้องเกรดดีแต่ว่าเอาให้ผ่าน
คือไม่ต้องเกรดดีแต่เอาชีวิตตัวเองให้ดีอะอ่ะเรตติ้งเรตติ้งอะไรดีสุด
ชอบอ่ะ ชอบสุดชอบลูกชิ้นกุ้งนะผมชอบลูกชิ้นกุ้งสุดแต่อร่อยหมดเลย
อันเนี้ยอันดับหนึ่งนี่รู้สึกว่า
กับ
make sense นะเว้ยถ้ามาร้านเนี้ยให้กินอะไรแบบเบาๆจะได้เก็บทองไว้กินของอร่อยข้างนอก
กับข้าวผัดฮ่องกงก็โอเคมันเป็นแบบข้าวผัดกุนเชียงเหมือนรสมือแม่อร่อย
อืม คือถ้ามากับครอบครัวแล้วมีลูกหลานอะไรเงี้ยต้องต้องมีอันนี้มามาจานหนึ่ง
ซึ่งฟินมากนะครับแต่เดี๋ยวเราว่าเราจะน่าจะไปเดินกินกันต่อด้านนอก
หัว
คิดถึง อาม่ากง
ซอยโดย so many people ซอยโดยครับ ขอถุงหนึ่งครับ อ่ะยังไงว่า
ไม่ไหวแล้วเอ้ยลอง
ไม่ไหวก็แล้วแต่นี่ไหว
เนาะ
เจ
ว่าไงคุณ leon
เจอแล้วตอนถึงนมสดที่ตามหา อันนี้ขอเป็นแก้วสุดท้ายของวันนี้แล้วก็เราจะเดินกลับบ้านกันแล้วนะครับก็
มันคือสั่งอะไร
ฮะ
สั่งอะไรเป็นเมนู
เต้าทึงนมสด
อ๋อ
อร่อยมากเป็นร้านที่แบบให้แหละ ซื้อไม่บอกกินไม่บอก
ว้าว
วิปครีมสีเหลืองอะ
อืมอร่อยมาก เนื้อละมุนแบบเพิ่งรู้ว่าก้านยาวอร่อยเป็นแบบเนี้ย โคตรถึงอะ จบไปแล้วครับวันนี้เจอีข้างเลจบด้วยทุเรียนอีกแล้ว
เจอีทข้างเลข้างทุเรียน
โอ้ยอร่อยมากเลยอ่ะเปิดด้วยทุเรียนจบด้วยทุเรียนนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากที่รับชม โอ้ยไม่ไหวละ ก็ติดตาม อี พี หน้านะครับว่าเราจะไปกินที่ไหนกัน
ครับผม
เจอกันนะขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
วันนี้พูดไม่รู้เรื่องขอโทษด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า
รู้เรื่อง บ๊ายบาย